วันนี้เราจะมาชมบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ในนามีไก่ ไก่ก็ร้อนนะครับ ไก่ก็ร้อน ไก่แสนรู้นะครับ โอ้ย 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 ร้อนนะไก่เอ้ย ไก่ก็ร้อนนะครับ ดูร้องโอ๊ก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  ไก่ร้อนนะครับ โอ้ ลมพัดเย็นนะครับ ตอนนี้อยู่นา บรรยากาศแบบทุ่งนา สวนยางพารา 70-80 ต้น ไม่เยอะนะครับ แต่แบบอยู่แบบบ้านๆ ชิวๆ เลี้ยงไก่เลี้ยงกา นี่นะครับ เอามันไปซ่อนก่อน เมื่อกี้มันอยู่ในกอไผ่ ไก่มันร้อนนะครับ ร้องโอ๊ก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 อยู่นี่ ไป เข้าไปอยู่นี่ไป ไป ไก่ร้อนนะครับ ไก่ต้องหาอยู่ตามกอไผ่ เมื่อกี้มันอยู่นี่นะครับ จะได้ลมเย็น